สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชินี หรือลานมังกร อยู่ใจกลางเมืองภูเก็ต เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจ นอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้ว ยังเป็นสถานที่การจัดงานสำคัญของทางจังหวัด ก็ด้วยพื้นที่นี้เดินทางไปมาสะดวกนะครับ อยู่ใจกลางเมืองภูเก็ต ใกล้กับสถานที่แหล่งท่องเที่ยวดังด้านประวัติศาสตร์ ย่านเอกลักษณ์แห่งเมืองภูเก็ต เช่น สถาปัตยกรรมเมืองเก่าชิโนโปรตุกีส พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว สำหรับพญามังกรหรือฮ่ายเหล็งอ๋อง สัตว์มงคลที่ยิ่งใหญ่ จัดสร้างเพื่อเป็นสิริมงคล โดยสืบเนื่องมาจากเมื่อครั้งที่พระยารัชดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ซึ่งเป็นข้าหลวงปกครองมณฑลภูเก็ต ได้มีซินแสท่านหนึ่ง กล่าวว่าภูมิศาสตร์ และทำเลของเกาะภูเก็ตนี้ มีลักษณะที่ตั้งเป็นฮ่ายเหล็ง หรือมังกรทะเลแห่งมหาสมุทรอินเดีย ที่มีความเชื่อมาจากตำนาน เจ้าสมุทรทั้งสี่ที่ช่วยปกปักรักษามหาสมุทรตามบัญชาสวรรค์ โดยหัวใจมังกรอยู่ตรงกลางเมือง ทางเทศบาลนครภูเก็ตได้สร้างมังกรทะเลขึ้น เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนภูเก็ต และในวโรกาสเฉลิมฉลอง 60 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2549